สวัสดีครับ สวัสดี ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องวัยรุ่นบ่อดิน เกิดอะไรขึ้นกับอ๊อฟดั้มซิ่งครับ
ได้ ใหญ่แม่พวกว่าเกิดนะครับ
ทางเขาให้มาไม่มา แอบวิ่งงานหมูก็อย่างนี้แหละ เขาเรียกจำฮือ แบบนี้ มันกับโบเป็นตะลวมเลยเหรอเนี่ยมึง
น้ำเดียว
มันขาดพุดเลยมั้ง
เออ
นี่ครับคนขับครับ ไม่มีคำบรรยาย
จะรู้เลย
ขี่ลงไปทำไม ไม่รู้เหรอมันโลม มันก็เป็นดินเนี่ยนี่แม่นเหรอ แล้วมันโลมได้ไง
มึงมันตะเกียง
เอาใจช่วยอยู่ห่างๆครับ
ย้ายก็โทรว่าขึ้นเลยเนี่ย
พ่อนมองเท่ยัง
บาดนุ่มเรื่องจะมาบวกอ่ะ
พ่อนมองเท่หรือยัง
อ่ะ
ใช้มองเท่ เท่ที่นี้ รอรถไถมาก่อนครับตอนนี้ สภาพไม่น่าโลมนะครับ ทำไมถึงโลม งานเข้าแต่เช้าเลยครับวันนี้ จานออฟมาเป็นคันแรก แต่ไม่นึกไม่ฝันว่าดินจะติดโลเอ้ยไม่นึกไม่ฝันว่าดินจะขาดตรงนี้ เท่เลยซะ
กันศาสตร์ที่ยังเทกันศาสตร์ มันเท่ก็เสียดายกันศาสตร์เลย ศาสตร์ขาด
ลากเอาวะ
ลาก หัวทั้งหา
ไม่มีอีก
หารถไถ
ไถหน่อยขึ้นเนาะ รถไถหน่อยยันดันบ่ได้
พอต้องหาทางเอาคนดินออกจากกันศาสตร์ นี่ล่ะ เจ้าว่าเจ้า ขอน่ะเจ้าบ่เฮ็ดเห็นบ่ล่ะ
เปิดค้าง เปิดค้างที่
จำบ่ได้อีก
ล้อหน้าเขินครับ เอากระน้ำขังอยู่นี่ตะกี้
บ่ว่าจะหล่อนะเพื่อนแล้วข่อย
นี่เป็นวิธีเปิดฝาข้างครับ ถือว่าลงหนักจริงๆครับ แต่ก่อนน่าจะมีน้ำขังอยู่ตรงนี้นะครับ
หัวหญ้าว่ะ
เอาช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ จะไปเทดินอยู่ตรงนั้น แต่ไปไม่ถึง
ไก่ตัว
บอกเขาทางเดียวนี่เรียกคน ไอ้เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปเป็นผู้
เดี๋ยวไปยอมมาส่งเขา
ถือว่านี่เป็นการลองเที่ยวแรกนะครับ
โอ้ย โอ้โห ขึ้นนะเนี่ย
เหลือรถอีกเยอะเลย ตามกันมาเรื่อยๆ มาอีกแล้วหนึ่งคัน คันมาล่าสุดเป็นพี่หำดัมซิ่งครับ หน้างานข้างโรงเรียนหนองมะนาว ทำยังไงดีครับ ลงลึกจริงๆ ขุดเป็นขุดครับงานนี้ ขี่ลงไปทำไมครับ จำเลยครับ ผมสงสัยว่ามันจะเป็นน้ำหมักไหลลงมาตรงนี้นะครับ น้ำหมักชีวภาพ นี่ครับ จุดกำเนิดน้ำหมัก
เวลาคนโบราณเขา น้ำหมักนี่เขาเอามือสาเอานะ
โอ้ยวิทย์แล้วกันสัน
กันศาสตร์
ยังไม่ขึ้นครับ เอาฟ้าไทยสั่งน้ำ
รถกันศาสตร์ ติงมันนางอื่น
เอาขึ้นได้หรือเปล่าครับ ลองดูอีกสักตั้ง รถไถไม่มาเป็นการช่างขึ้นเอานะครับ ช่างฝาท้าย
ตอนนั้นเขาสูวิธีง่ายคือก็ลงบ้าน
ยกไปเบิกอ่ะ
สั่งเอาแน่ตรง
บ่ถือได้
นี่มันค้ำตรงนี้ครับหำมันค้ำ ล้อหน้าข้างนี้แทบจะหมุนได้ล้อหน้าข้างซ้ายครับแทบจะหมุนได้แล้วครับ เอาเป็นอีกวิธีหนึ่ง ลองดู
สามคนละสาม ใช่ตำรวจพวกไทยปีนะ
082
เราไปรับจ็อบมื้อเช้านี่เราว่าอยู่
ฮะ
เราไปรับจ็อบ
งานเมาบ่เนาะเรามาเมางาน เมางานผมใช้ระบาดเนาะ ไอ้ง่ายเขาก็ เมางานเลยสองหมองหมองสอง เมามันเนี่ยก็อยู่หลังเนี่ยเสียงผ่าน เดี๋ยว คุณเจ้าข้ากันช้าลงไปได้ ไปต่อตีกัน เดี๋ยว ครับ
คนขุดก็เหนื่อยแล้วครับ ขึ้นไปทำไมครับตรงนั้นครับ
อย่าเลยอย่าเลย
ในห้องเนี่ยตะลุมไม่ใหม่ที่เขาไม่เจอ
เดี๋ยวนั้นลูกสาวกินหกก่อนว่า
ไหลไหลฝาท้ายไหล
กันศาสตร์ไฟมันจริงกันศาสตร์ กันศาสตร์ไฟมันจริงกันศาสตร์
กันมีตะขอลากได้เลย
พูดขาออกข้างบนบอลนู่น
เนาะ
ฮะ
มีตะขอหนาลากได้แล้ว
ขาไปข้างบน
ลากไผสิกล้าเข้าไปลาก
ไปแล้ว
เฮ้ยลงกันเต็งเทียงอยู่หันล่ะ
เท่ครึ่งนึงอะเนาะ
เอาขอด่าผมมีบ่
แต่ว่าเขาว่าเอาดินออกอยู่ได้อยู่
ล่องบืนมึง
เพราะมันโลกครอบรถจานครอบตัว
ไฟถ่ายด้วยอาจารย์ <laughs> เอาแข้งขึ้นมาเลยตรง เอาอีกสักหนึ่งนะเอาสันมัน อ้าววางกล้องครับ
ยาวไปแกได้กับพี่ด้วย เกิด
เอาเนี่ยเอาเยอะ ดันฟ้าถ่ายที่น้อยสาม ก็ได้ได้สมมติบอกกูหลับ เดี๋ยวลงมา ลงมา
เดี๋ยว
เดี๋ยวน้องเรา เดี๋ยวหายจากไหน เอาเดิน
คือแล้ว
เอาอย่าไป
โอ้ ขึ้นแล้วครับ ไปเอาดินออกขางจากขาง ฝาขาง นี่จะตอปอนะเนี่ยตอปอ ตะปู
แดง น่าหน่อยเด็ก เนาะ
เรียบร้อยครับ
คิดก่อนว่า
นี่ยัง ไปซื้อมาอีก เสียเงิน เศร้าอย่าเรียนมือนี้เนาะ รอดูคันต่อไปครับคันนี้ ต่อไปเป็นคิวของเด็กก้าแล้วครับ ไม่มีคนถ่ายให้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะขอจบ เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพจ วัยรุ่นบ่อดินนะครับ ขอบคุณครับ